สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพ พวกเรากลุ่มที่ 5 วันนี้จะมาสัมมนาเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง การจัดการการเงินส่วนบุคคลค่ะ ซึ่งมีสมาชิกดังต่อไปนี้ 1. นางสาววิภาวรรณพาทีชอบ 2. นายธนทัศน์คงอ่ำ 3. นางสาวชนันทรทองศรีนาค 4. นางสาวนพรัตน์ศรีวรม 5. นายพีสมะพัทลางกูลค่ะ เชิญรับชมรับฟังงานสัมมนาของพวกเราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเริ่มกันที่หัวข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ก็คือประเภทของการบริการทางการเงินนะคะ 1 ก็คือการออม การเก็บรักษากองทุนอย่างปลอดภัยเนี่ยเพื่อเป็นการใช้งานในอนาคตนะคะ เป็นความต้องการขั้นพื้นฐานสำหรับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ การเลือกแผนการออมนะคะ จะขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ย แล้วก็สภาพคล่องความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ความสะดวกค่ะ2นะคะก็คือบริการชำระเงินค่ะ การโอนเงินให้บุคคลอื่นเนี่ยเป็นส่วนประจำของกิจวัตรประจำวันในปัจจุบันไปแล้วนะคะ 3 ก็คือการยืมค่ะ คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะใช้บัตรเครดิตค่ะ ในบางจังหวะของช่วงชีวิตนะคะที่จำเป็นค่ะ 4 ก็คือบริการด้านอื่นๆค่ะ การวางแผนทางการเงินนะคะ เป็นบริการเพิ่มเติมค่ะ ที่คุณอาจจะต้องการนะคะสำหรับดูแลจัดการเงินของพวกคุณค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือธนาคารออนไลน์ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยการบริการธนาคารออนไลน์นะคะ ยังคงขยายตัวค่ะ ในขณะที่สถาบันการเงินแบบดั้งเดิมนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มให้บริการแบบออนไลน์กันมากขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ก็ให้บริการลูกค้านะคะ ด้วยการเข้าถึงธนาคารอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แล้วก็สาขาอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เหล่านี้เป็นบริการทางการเงินที่จำเป็นเกือบทุกประเภทเลยค่ะ เครื่องถอนเงินอัตโนมัตินะคะ หรือว่าเครื่องถอนเงินสดเนี่ยค่ะ ให้บริการธนาคารต่างๆนะคะ แล้วก็ทำธุรกรรมประเภทอื่นๆได้ด้วยค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่มีคนไหนนะคะที่แบบไม่รู้จักเลยค่ะ ก็คือ Mobile Banking นะคะ ซึ่งไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแอปพลิเคชันนะคะ ของธนาคารต่างๆบนมือถือค่ะ เข้ามามีบทบาทมากนะคะ ในชีวิตประจำวันค่ะของทุกๆคนนะคะ เพราะว่าทั้งสะดวกง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ ไม่ต้องไปต่อคิวที่ธนาคารเลยค่ะ ให้เสียเวลาค่ะ สถาบันเงินฝากนะคะ สถาบันการเงินเนี่ยที่คนส่วนใหญ่ใช้เป็นตัวกลางนะคะ ระหว่างซัพพลายเออร์กับผู้ใช้นะคะ ก็จะมี 1 ธนาคารพาณิชย์ค่ะ ซึ่งธนาคารพาณิชย์เนี่ยเป็นสถาบันการเงินที่ให้บริการทางการเงินแบบครบวงจร แก่บุคคลธุรกิจนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่กำกับดูแลค่ะ 2 ก็คือสมาคมการออมแล้วก็เงินกู้ยืมนะคะ ในขณะที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยให้บริการกับบุคคลธุรกิจ แล้วก็บุคคลที่มีจำนวนมากนะคะ สมาคมการออมแล้วก็สินเชื่อเนี่ยจะเชี่ยวชาญในด้านของบัญชีออมทรัพย์ค่ะ แล้วก็สินเชื่อเพื่อการจำนองค่ะ 3 นะคะก็คือธนาคารออมสิน แล้วก็ธนาคารออมร่วมค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของโดยผู้ฝากเงินนะคะ ร่วมกับธนาคารสถาบันการเงินที่มีความเชี่ยวชาญในบัญชีออมทรัพย์ แล้วก็สินเชื่อจำนองค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือ saving plan หรือว่าแผนการออมค่ะ 1 ก็จะมีบัญชีออมทรัพย์ประจำนะคะ เป็นบัญชีที่หลายคนเนี่ยคงจะคุ้นหูกันนะคะ ก็คือบัญชีเงินฝากประจำ เป็นบัญชีที่กำหนดระยะเวลาการฝากถอนที่แน่นอนค่ะ เช่น 1 ปี 5 ปี แล้วก็มีการจูงใจด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าการฝากแบบออมทรัพย์นะคะ เหมาะสำหรับช่วงที่เศรษฐกิจผันผวนค่ะ แล้วก็บัญชีนี้นะคะ เหมาะที่จะใช้เก็บเงินช่วงก่อนเกษียณค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบัญชีตลาดเงินแล้วก็กองทุนรวมค่ะ บัญชีตลาดเงินและกองทุนรวมเนี่ยมีเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะสำหรับอัตราการออมที่สูงขึ้น บัญชีตลาดเงินเนี่ยเป็นบัญชีออมทรัพย์ที่ต้องการยอดเงินขั้นต่ำนะคะ แล้วก็มีรายได้ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยในตลาดค่ะ บัญชีตลาดเงินเนี่ยอาจจะอนุญาตให้คุณเขียนเช็คจำนวนจำกัดนะคะ เพื่อชำระเงินจำนวนมาก หรือว่าโอนไปยังบัญชีของผู้อื่นค่ะ บัญชีตลาดเงินเนี่ยอาจจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมค่ะ เมื่อคุณทำธุรกรรมนะคะ ต่ำกว่ายอดขั้นต่ำที่เขากำหนดค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการประเมินแผนการออมนะคะหรือว่า evaluating saving plan นะคะ การที่เราจะวางแผนในการออมเงินเนี่ยออมอยากให้เรามองถึง2อย่างหลักๆนะคะ2หลักๆเนี่ย ออมอยากให้มอง1เลยคืออัตราผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนนะคะคือรายได้จากการออมนะคะที่สามารถได้ด้วยผลอัตราหรือ อัตราของมูลค่าเงินที่เราเอาไปออม เช่นสมมุตินะคะใน1ปีเนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนเนี่ย จากการเอาเงินไปฝากธนาคาร เช่นสมมุติเราเอาไปฝาก คือแล้วก็จะแล้วแต่ธนาคารด้วยนะคะเราจะได้เงินว่ากี่เปอร์เซ็นต์กลับมากี่เปอร์เซ็นต์นะคะอย่าง สมมุติเราไปฝาก100บาทนะคะเราก็จะได้เงินตอบแทนกลับมาเนี่ย5บาท หรือสมมุติถ้าเราเอาเงินไปฝากมากขึ้นเราก็จะได้เงินตอบแทนมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะคะจะเป็นการทำธุรกรรมทางการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นก็คือจะมีการใช้บัตรเดบิตการใช้บัตรเดบิตเนี่ยก็คือ ในบัตรเดบิตเนี่ยเป็นบัตรที่ต้องมีเงินของเราอยู่แล้ว เพื่อที่จะใช้ใส่เขาเรียกว่า ใส่กรอกเลขเนี่ยกรอกเลขหน้าบัตรและเลขหลังบัตร แล้วก็วันเขาเรียกว่าวันหมดอายุ พอกรอกเข้าไปเนี่ยเราจะสามารถตัดเงินจากระบบ ได้เลย ตัดในบัญชีนี้ได้เลยนะคะ ก็ เขาเรียกว่าง่ายและสะดวกต่อการช้อปปิ้งออนไลน์อย่างมากที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการชำระเงินออนไลน์ เราก็จะใส่เขาเรียกว่า ใส่บัตร ใส่เลขบัตรเหมือนกัน ทำทุกอย่างเหมือนบัตรเดบิตเมื่อกี้เลย แต่ทีนี้จะเป็นการชำระเงินผ่านเว็บไซต์นั่นเอง ต่อไปนะคะจะเป็นบัตรมูลค่า บัตรมูลค่าคือ ทุกคนเคยเห็นบัตรเขาเรียกว่าบริการโทรศัพท์ไหม คือจะเป็นบัตรเติมเงิน บัตรเติมเงิน ที่แบบเมื่อก่อนเราจะต้องซื้อบัตรมาแล้วขูดขูดขูดเอาเหรียญขูด สีเทาๆข้างหลังอะเพื่อที่จะเอาเลขไปเติมนั่นแหละ อย่างนั้นนะคะ เป็นบัตรที่มีมูลค่า เชื่อคือการใช้เงินเนี่ยซื้อแลกมา จะมีค่าเท่ากัน ต่อไปนะคะจะเป็นสมาร์ทการ์ด สมาร์ทการ์ดเนี่ยหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งเนี่ยเรียกว่ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์คล้ายคลึงกับบัตร ATM ทุกอย่าง แต่ว่าจะมีไมโครชิปต่างชิปที่ทันสมัยมากขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะมีเขาเรียกว่ามียอดเงินยอดข้อมูลที่ต้องเติมเงินเข้าไป ยอดเงินในบัญชีประวัติการใช้เนี่ยต่างๆเนี่ยครบครันอยู่ในนั้นเลย หรือ เช่นแบบว่าพร้อมเพย์นะคะ คือง่ายต่อการใช้และเอาไปสามารถไปต่อยอดในแอปต่างๆได้
การรวมเงินกู้นะคะ คือการรวมหนี้ทั้งหมดที่มีอยู่ทั้งในและนอกระบบนะคะ หรือหนี้จากบัตรเครดิตต่างๆนะคะ มารวมกันไว้ในที่เดียวนะคะสำหรับคนที่ต้องการปิดดอกนะคะ โดยจะทยอยคืนกับธนาคารนะคะ คืนเป็นงวดๆชำระเป็นงวดๆนะคะ ไว้ในที่เดียวกันนะคะ ส่วนข้อดีของการรวมหนี้นะคะ คือทำให้เราไม่ต้องปวดหัวในการที่จะต้องคอยรับโทรศัพท์จากเจ้าหนี้หลาย ๆ ที่ค่ะ ต่อไปนะคะคือสิ่งที่เจ้าหนี้กำลังมองหานะคะ คือเครดิต 5 แห่ง คือเครดิต 5CS คือเกณฑ์การให้สินเชื่อค่ะ เกณฑ์การให้สินเชื่อนะคะ คือเงื่อนไขที่สถาบันการเงินกำหนดนะคะ โดยสถาบันการเงินนะคะ จะประเมินศักยภาพของผู้กู้นะคะ ด้วยการดูเครดิตของผู้กู้นะคะ วันเวลาที่ชำระ และวิเคราะห์จากข้อมูล 5CS
ในส่วนของการจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะคะ หรือ Credit Rating นะคะ เป็นการประเมินความน่าเชื่อถือของผู้ออกตราสารหนี้นะคะ โดยสถาบันการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ หรือ Credit Rating Agency ค่ะ ในประเทศไทยนะคะมี 2 แห่งค่ะ คือบริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะคะ และบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัดค่ะ สถาบันการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เปรียบเสมือนนักชิมหรือผู้ตรวจสอบคุณภาพของอาหาร ก่อนจะถึงมือผู้บริโภคนะคะ หรือนักลงทุน ถ้าอาหารชนิดนั้นมีคุณภาพดีและปลอดภัย จะได้เกรด AAA จนไปถึงคุณภาพต่ำจะได้เกรด D กล่าวคือตราสารหนี้ที่อันดับเครดิตนะคะยิ่งสูงความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็จะยิ่งต่ำอันดับความน่าเชื่อถือจะถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มคือกลุ่มน่าลงทุนนะคะอยู่ในช่วง AAA ถึง BBB ลบและกลุ่มเก็งกำไรนะคะจะอยู่ในช่วง BB บวกลบลงไปจนถึง D ค่ะในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะเหมาะกับใครแม้ว่าสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยจะเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์ไม่จำกัดวัตถุประสงค์ในการใช้นะคะผู้กู้ก็ควรมีสติและวางแผนให้ดีก่อนตัดสินใจกู้ค่ะควรถามตัวเองให้แน่ใจก่อนว่าจะกู้ไปใช้อะไรและเหมาะกับโจทย์ทางการเงินของเราหรือไม่นะคะการกู้นั้นนะคะควรจะเป็นการกู้เพื่อนำไปใช้ทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นเช่นการกู้เพื่อซ่อมแซมบ้านกู้เพื่อเอาไปจ่ายหนี้นอกระบบที่มีดอกเบี้ยแพงแสนแพงหรือกู้เพื่อไปเป็นค่าเทอมโดยภาวะที่จะเกิดขึ้นได้นั้นนะคะจะต้องไม่เกิน 40% ของรายได้ที่มีค่ะเพราะรายได้นอกจากจะมีไว้เพื่อใช้หนี้แล้วยังต้องเก็บไว้ใช้เพื่อเป็นสิ่งสำคัญอย่างอื่นในชีวิตอีกด้วยค่ะกลุ่มลูกค้าสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆค่ะคือกลุ่มพนักงานประจำที่มีรายได้ประจำมีรายได้ที่ชัดเจนนะคะและ2ค่ะคือกลุ่มผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการค่ะเพื่อนำไปใช้ในการสร้างอาคารสร้างร้านในการประกอบกิจการค่ะต่อไปนะคะก็คือแหล่งที่มานะคะสินเชื่อเพื่อการบริโภคแหล่งที่มาของสินเชื่อเพื่อการบริโภคเนี่ยมีทั้งแหล่งที่มาที่เป็นสถาบันการเงินเช่นธนาคารพาณิชย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะบริษัทเงินทุนบริษัทประกันชีวิตสหกรณ์ออมทรัพย์โรงจำนำหรือแหล่งที่ไม่เป็นสถาบันการเงินค่ะจะออกมาจากการกู้ยืมจากบุคคลอื่นๆเช่นญาติมิตรพี่น้องเพื่อนร่วมงานเป็นต้นซึ่งแหล่งเงินกู้เนี่ยแต่ละแหล่งนะคะมีความแตกต่างกันทั้งอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการกู้ยืมดังนั้นนะคะบุคคลที่ควรพิจารณาเปรียบเทียบก่อนที่จะตัดสินใจในการกู้ยืมเนี่ยแหล่งสินเชื่อเพื่อผู้บริโภคเนี่ยต้องพิจารณาจากต้นทุนในการกู้ยืมนะคะแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะคะได้แก่1นะคะแหล่งที่มีต้นทุนในการจัดกู้ยืมนะคะต่ำที่สุดคือการกู้ยืมจากพี่น้องญาติมิตรหรือเพื่อนร่วมงานการกู้จากแหล่งนี้นะคะจะมีเงื่อนไขหรือสัญญาในการกู้ยืมน้อยและ อัตราดอกเบี้ยในการกู้ยืมนะคะจะต่ำหรืออาจจะไม่มีการคิดดอกเบี้ยในการกู้ยืมเลย เนื่องจากการกู้ยืมสามารถทำได้โดยอาศัยความสนิทสนม ความเชื่อใจนั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ คือการบาดหมางใจกันในกรณีที่ผู้กู้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ หรือความไม่เข้าใจกันไม่พอใจกันเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ถูกทวงหนี้ค่ะ 2นะคะ แหล่งที่มีต้นทุนในการกู้ยืมระดับกลางนะคะ ได้แก่การกู้ยืมจากสหกรณ์ออมทรัพย์ บริษัทประกันชีวิต และโรงจำนำค่ะ 3นะคะ แหล่งที่มีต้นทุนในการกู้ยืมสูงสุดคือการกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์ บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ หรือนายทุนการเงินค่ะ
ครับผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่องแหล่งที่มาของเครดิตนะครับ ก็คือ เครดิตเนี่ยจะมาจากสถาบันการเงินและสถาบันอื่นๆ แหล่งที่มาของเครดิตเนี่ยจะมาในทุกรูปแบบนะครับ คือมีหลากหลายรูปแบบมาก พวกเขาเนี่ยมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจของเรา และพวกเขาจะนำเสนอรูปแบบที่หลากหลายในแบบ ทางการเงินหรือหาให้กู้และเก็บดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าที่อื่นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการกู้หรือยืมเงินนะครับ ให้ถามตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องกู้ไหม แล้วก็ถ้ากู้แล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถที่จะจ่ายได้ทันเวลาที่เขากำหนดหรือไม่ และสุดท้ายก็คือ เรามีคุณสมบัติที่เพียงพอไหมสำหรับขอกู้ครับผม ครับหัวข้อต่อไปก็คือชนิดของเงินกู้ที่เราควรมองหานะครับก็คือ ตามที่กล่าวไว้ในบทข้างต้นบทที่แล้วก็คือเครดิตเนี่ยจะมี2ประเภทก็คือเครดิตเปิดกับเครดิตปิดนะครับ เนื่องจากสินเชื่อผ่อนชำระอาจมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า จึงเป็นตัวเลือกเครดิตที่ไม่แพงสำหรับสินเชื่อ ที่จะรับคืนในช่วงเวลาหลายเดือนหรือหลายปี อย่างไรก็ตามเนี่ย เนื่องจากบัตรเครดิตเนี่ย มักมีระยะเวลาลอยตัว ซึ่งเป็นจำนวนวัน ที่ไม่มีการคิดดอกเบี้ย เนื่องจากเป็นวิธีที่ถูกกว่าในการซื้อ เครดิตที่ชำระ เงินใน1หรือ2เดือนหรือมากกว่านั้น นอกจากนี้เมื่อคุณมีบัตรเครดิตในการใช้เนี่ย มันจะง่ายในส่วนของ การทำสินเชื่อผ่อนชำระครับผม พ่อชื่อมูลค่าของเครดิตนะครับ หรือว่า the cost of credit ก็คือ ในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเนี่ยได้มีการบันทึกกฎหมายให้กู้หรือให้ยืม ในปี 1969 นะครับ ก็คือเป็นกฎหมายสำคัญชิ้นหนึ่ง เป็นครั้งแรกที่เจ้าหนี้ต้องระบุต้นทุนการกู้ยืมเป็นจำนวนเงินดอลลาร์ เพื่อที่ผู้บริโภคจะได้รู้ค่าธรรมเนียมเครดิต คืออะไรและจำนวนเท่าไหร่ สามารถเปรียบเทียบต้นทุนเครดิตกับร้านค้าสำหรับสินเชื่อได้ ทีนี้ถ้าคุณกำลังคิดที่จะกู้ยืมเงินหรือเปิดบัญชีเครดิต ขั้นแรกที่คุณต้องคิดคือ คุณต้องเสียค่าใช้จ่าย ในการทำเรื่อง เท่าไหร่ 2 ก็คือ ค่าใช้จ่ายทางการเงินและเปอร์เซ็นต์รายปี เป็นจำนวนเท่าไหร่ โอเค หัวข้อต่อไปก็คือการจัดการหนี้นะครับ ก็คือ เรากู้เงินมาเราก็ต้องมีหนี้ แล้วเราก็ต้องมีคำแนะนำเกี่ยวกับการจัดการหนี้ของคุณนะครับ ก็คือ ในหัวข้อนี้เราจะบอกว่าถ้าคุณเนี่ยไม่สามารถชำระหนี้ได้ ตรงตามเวลาที่เขากำหนด หนทางที่เขาแนะนำก็คือ ให้คุณเนี่ยไปลองคุยกับเจ้าหนี้ของคุณ และให้พวกเขาเนี่ยปรับแผนการชำระเงินโดยการปรับปรุงใหม่ให้กับพวก เขา อีกอย่างคือถ้าหากในอดีตเนี่ย คุณชำระหนี้ได้ตรงตามเวลา บางทีเนี่ยเขาอาจจะผ่อนปรนให้คุณเนี่ย ยืดเวลาออกไปได้มากกว่านี้อีก ครับ สุดท้ายคือ อย่ารอจนกว่าบัญชีของคุณเนี่ย จะถูกส่งไปยังนักสะสมหนี้นะครับ ก็คือคุณจะเกิดการอันตรายก็คือการจำนองบ้านจำนองที่ดินเหล่านี้เพื่อชำระหนี้ใน อนาคตของคุณครับผม คือเอฟเฟกต์ที่ร้ายแรงของการมีหนี้นะครับ ก็คือ การมีหนี้เยอะเนี่ย จะทำให้เกิดปัญหาครอบครัว และก็ส่วนตัวของเราด้วยในการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา จะทำให้คุณเนี่ย ขยายสินเชื่อมากเกินไป ทีนี้เนี่ย ถ้ามีหนี้เยอะเนี่ยทำให้คุณเกิดอาการเครียดหรือ strain นะครับ ดื่มสุราติดสุราหรือ ใช้ตัวช่วยทางเลือกที่แบบ ไม่ดีก็คือการติดสารเสพติดหรือการใช้สารเสพติดในการ ระบายความเครียดของคุณ ทีนี้เนี่ย ความช่วยเหลือนั้นอ่ะมีไว้สำหรับลูกหนี้ที่แสวงหาหรือว่า ยอมรับเข้าหาว่าเราเนี่ยไม่สามารถชำระหนี้ได้ตรงตามเวลาที่เขากำหนด ก็คือเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะดูคุณลักษณะของการวางแผนการเงิน สำหรับสถานการณ์ในชีวิตและการจัดการการเงินของคุณด้วย ก็คือพวกเขาเนี่ยจะปรับว่าจะทำยังไงดีให้คุณเนี่ย ชำระหนี้ได้ตรงตามเวลา ที่เขากำหนดอีกครั้งหนึ่ง คือเขาจะช่วยคุณนะครับ หัวข้อต่อไปก็คือConsumer Credit Counseling Service นะครับหรือว่าบริการให้คำปรึกษาหนี้สินเชื่อผู้บริโภค หากคุณมีปัญหาในการชำระหนี้ ชำระค่าใช้จ่ายเนี่ย และต้องการความช่วยเหลือนะครับ คุณมีทางเลือกหลายทางเลือกมาก แต่ในทางเลือกนี้ขอแนะนำ ให้ติดต่อกับเจ้าหนี้ดีที่สุด และ ลองวางแผนการชำระหนี้ด้วยตนเองกับ เจ้าหนี้ของคุณดูนะครับ มีหน่วยงานให้คำปรึกษา ชื่อว่า CCS ให้คำปรึกษาในด้านสินเชื่อผู้บริโภค เป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ ต่อไปก็คือหัวข้อชื่อ What the CCS does ก็คือCCS เนี่ยมีหน้าที่อะไรทำอะไร โอเค ข้อหนึ่งก็คือให้การช่วยเหลือหรือ helping ครอบครัวที่มีปัญหาหนี้สินที่ร้ายแรง โดยช่วยให้พวกเขาเนี่ยจัดการการเงินได้ดียิ่งขึ้น และกำหนดงบประมาณที่เป็นจริงอีกทั้ง ยังมีการวางแผนการใช้จ่ายให้คุณด้วย ข้อ 2 ช่วยเหลือผู้คน แล้วก็ปกป้องจากปัญหาหนี้โดยการสอนความจำเป็นให้ครอบครัว จัดการวางแผน งบประมาณการเงินให้การศึกษาแก่ทุกคนทุกเพศทุกวัยที่เกิดกับข้อผิดพลาดของการซื้อเครดิตที่ค่อนข้างแย่หรือใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ แนะนำเทคนิคจัดทำงบประมาณให้กับครอบครัวของพวกเขาอีกด้วยครับผม หัวข้อสุดท้ายก็คือ declaring person bankruptcy ก็คือ การประกาศ ว่าคุณเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลาย ทำไมถึงต้องประกาศว่าเป็นบุคคลล้มละลายก็คือ ถ้าลูกหนี้เนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาทางการเงินที่รุนแรงมากๆนะครับ ต้อง ใช้คำว่ารุนแรงมากๆ ไม่มีทางออก มีอะไรที่ ช่วยพวกเขาได้ไหมครับก็คือ การดำเนินการล้มละลาย หรือว่าการเป็นบุคคลล้มละลายนั่นเอง การล้มละลายเนี่ยเป็นกระบวนการทางกฎหมายที่มีการกระจายสินทรัพย์ของลูกหนี้บางส่วน หรือทั้งหมด ให้เจ้าหนี้เพราะลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ การล้มละลายเนี่ยอาจรวมถึงแผนชำระ การชำระหนี้ตาม เกณฑ์การผ่อนชำระด้วย เป็นหนทางที่ผ่อนปรนที่ดีสุดๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยการประกาศเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ย เป็นวิธีสุดท้ายจริงๆนะครับ ในการที่จะแก้ปัญหาการมีหนี้เยอะๆและรุนแรงมาก เพราะมันจะทำให้การจัดอันดับเครดิตของคุณเนี่ยเสียหายอย่างรุนแรง ถ้าคุณไม่ ชำระหนี้ หรือว่ามีปัญหารุนแรงเกี่ยวกับหนี้นะครับ ก็คือ การประกาศเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยเป็นทางสุดท้ายที่คุณเนี่ย จะคิดถึงครับ
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสัมมนาของพวกเรากลุ่มที่ 5 พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ